สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ปลายเดือนเมษาหกเจ็ด เพิ่งก็แล้วสงกรานต์ไปครับ มีดแรก ของปีใหม่เนาะของ เริ่มสงกรานต์ครับ หลังจากที่หยุดไปประมาณสิบ กว่ามื้อ กรีด หยุดไปสิบกว่ามื้อออกส่ำนี้แหละพี่น้อง มัน คล้ายๆเปิดหน้าใหม่เลย แต่ก็บ่ถึง ขนาดเปิดหน้าใหม่นะครับ น้ำยางข้นขนาดนี้นะ จงไว้สิบมื้อสิบกว่ามื้อ มื้อนี้ก็ มากรีดคือเก่าครับ อันนี้พักไปประมาณเป็นเดือนครับพี่น้อง พักไปเป็นเดือนสิประมาณนี้ครับ ผมพักสองแถวเนาะ นะครับ ฮอยกรีดใหม่ครับเป็นฮอยเขียวๆเนาะ มีดแรก ฮอยเปิดใหม่ นี่ครับ มีดแรกครับ ก็เป็น ขี้ไก่หนวดอยู่ทางใต้เนาะ ฮอยเขียวๆ เหลืออยู่ แถวหนึ่งพี่น้องบ่หลายเนาะ ประมาณห้าหกต้น มากรีด กับ มีดนกเงือกเฮาคือเก่าครับ ใช้ดีอยู่แล้วพี่น้อง ต้น ต้นนี้ก็มีดแรกคือกันเนาะแต่ต้นนี้บ่ได้ ฮอดขวบมัน นี่พี่น้องถิ่มไว้สิบกว่ามื้อหน้ายางสิเป็นจั่งซี้เลย มีมดแดงนำพี่น้อง ลางเทื่อก็ได้แหย่ไข่มดแดงได้กินญ้อนอยู่ บรรยากาศก็สิแปลกๆไปแหน่นะพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้ วันพระพอดีครับ คันแม่นเดือนลาวเราก็เดือนห้าแล้วเนาะ มันปลายเดือนปลายเดือนเมษาแล้วครับ หน้ายางบ่เท่ากันพี่น้องสูงต่ำ ว่าสิถ่ายได้แต่ละต้นก็ ทำใจจักหน่อย กินหนาแน่พี่น้อง บ่ได้กรีดเทิง ไหลจวดๆคือเป็นตาออกดี เนาะ แต่ก็เดี๋ยวก็เซาเนาะ น้ำยางถิ่มไว้เหิงแบบ เข้มข้นขนาดพี่น้อง น้ำยาง มีดแรกแหกมานออกดีๆครับ มีดนี่ก็ใส่ อ่า คมทางนี้เบิดเลยเนาะ คมทางนี้ เบิดแล้ว เหลือใส่ทางนี้บัดนี้ ทางนี้ได้สองคืนแล้ว ทางกำลังกรีด หน้าสูงครับต้น บ่สูงดอกแต่ว่ากล้องผมบ่ฮอด จักลมจักฝนพายุมาโลดบ่ได้เอาลิ้นยางมาสำรองพี่น้องเอ้ย บ่ได้กรีดไปก็หลายต้นมันหาลิ้นบ่เห็น คือจั่งต้นนี้แหละ บ่เห็นลิ้นคือกันต้นนี้ก็ได้ เอาละบ่เป็นหยัง ผมเตรียมมา แปดอันลิ้นเมื่อคืนนี่ใส่เบิดเลย ปานนั้นก็ยังบ่พอ มันเหี่ยพี่น้อง พายุเข้าว่างหั้นเด้ ฝนตกดี ต้นไม้ครับ แดด ขึ้นทั้งสวนพุ่นแล้วพี่น้อง แต่ว่า ยังมัน มันครึ้มเนาะมื้อนี้ ต้นน้อยครับต้นนี้ ยางปะไว้เหิงบ่มีขี้เส้นเลยพี่น้อง มันดำหมดล่ะ กรีดไปแล้ว ขาดเลยพี่น้อง ปึ๊บ พอดีเป๊ะเนาะ จิกวางเส้นเราขีดไว้พอดีเนาะ ก็ซอย ผมถนัดซ้ายมันก็จับจั่งซี้พี่น้อง ผู้ถนัดขวาก็ สิเอา ซ้ายนำเนาะ ถนัดขวาสิจับจั่งซี้ ถนัดซ้ายมันจับจั่งซี้ แล้วแต่เนาะ ลางเทื่อก็ ปุ่มปุ่มกันก็มี ขยับไปเรื่อยมันเจ็บมือก็เปลี่ยนท่าพี่น้อง ลางเทื่อต้นใดมันสั้นมันหยังก็ ฟิกบ่ได้พี่น้องเพราะว่า มัน ต้องกรีดมือเดียวก็มีลางหม้อง มือหนึ่งได้ กอดต้นยางไว้ ครับบ่คักปานใดกรีดมือเดียว เอาไว้สำหรับ ยามฉุกเฉินเท่านั้นเนาะ เปิดไมค์กันสิ เขียวๆจั่งซี้ครับ มัน โดนเนาะ ตอนนี้ลิ้นเหี่ยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นละ ต้นนี้เห็น อืม นี่หนายาวจังหน่อย เห็นซ้ำ ประมาณนี้ครับ จึ๊บ หน่อยป๊อกป๊อก ทุกหยด คือเงิน โอ้อันนี้กรีดแล้วพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง ก็ได้กรีดแต่สวนพ่อนี่แหละเพราะว่า นี่เนาะ สวนตะแกก็ได้ลูกน้องใหม่ละ ต้นนี้บ่เห็นลิ้นเลยพี่น้องก็เลยกรีดไปแล้วหาลิ้นบ่เห็น ปลิวไปทางใด หรือพาเลาะ แถวใต้ พอแต่เป็นวงกลม ตามสภาพครับบ่ได้กรีดเถิง อีกสองมีสามก็สิไข้ขึ้นอยู่ดอกบางทรง ยางอันนี้เป็นหกศูนย์ศูนย์ครับหกร้อย สองหาหนึ่งที่อยู่สน ฝากทั้งพอกรีดพุ่นแล้วก็สน ทั้งพุ่นเนาะฝั่งเฮากรีด ต้นใหญ่เป็นจั่งใดน้อ โอ้บ่ลื่นพี่น้อง บ่ลื่นปานใดต้นใหญ่ เป็นลางต้นเนาะลางต้นก็ ต้นน้อยออกน้อยออกดีก็มี น้ำยาง ข้นๆพี่น้อง เข้มข้นขนาดเลย เหนียว หนึบหนับ บ่แม่นเป็นน้ำจงลวงนะครับ เพราะว่ามัน อยู่หึงเนาะคือว่า เดี๋ยวถ้ามัน งานี่ ใหญ่จักหน่อยสิกรีดกรีดงานี่พี่น้อง มันเป็นสองอันเนาะ